เล่นกับพอร์ช
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหม่าม้าพาน้องพอร์ชมาขุดทรายค่ะที่ทะเลนะคะตอนนี้เรามีอะไรกันน้องพอร์ชเรามีปราสาททรายอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปราสาททรายของเราเนี่ยมี4หลุมเลยจะเจออะไรกันบ้างดีไหมครับ
นะเพื่อนๆว่าหนูจะขุดได้อะไร
โอเค ไหนน้องพอร์ชลองขุดให้เพื่อนๆดูสิโอ้โห ในปราสาททรายของเรามีอะไรนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ทรายของเราค่อนข้างแข็งใช่ไหม เจออะไรไหมไหนขุดดูสิ ปราสาททรายของเรามีอะไรเอ่ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยเจออะไรปะอุ้ย สีเทาๆตัวอะไรอะ
ต้องขุดไป
ต้องขุดไปอีกขุดไปอีก ได้ตัวอะไรครับ
ว้าว
ว้าวน้องพอสไปล้างน้ำมาเร็วไปล้างน้ำมาดูซิมันคือตัวอะไร <laughs> ล้างมาเร็วครับ เอามาเร็ว มาเร็วครับ ได้ตัวอะไรไหนโชว์สิ ชิงโอ้โห อันนี้คือตัวบอสของสควิดเกมนั่นเองนะคะโหงั้นเดี๋ยวเราขุดหลุมต่อไปกันดีกว่าน้องพอสว่าจะได้อะไรมาเร็วเอาหลุมไหนก่อนดีครับมีอีก3หลุม เอาหลุมไหนโอ้เอาหลุมนี้เลยอ่ะขุดเร็วขุดเร็วขุดเร็วเราจะได้ตัวอะไรกัน ค่อยๆขุดค่อยๆขุดค่อยๆขุดลูกค่อยๆขุด ค่อยๆขุดก่อนนะขุดก่อนอุ้ย <laughs> ตัวอะไรอ่ะน้องวอน โกโกวาเหรออ้าวทำไมโกโกวาหัวหลุด <laughs> น้องพอดขุดแรงอ่ะเอาไปล้างน้ำเลยโกโกวาหัวหลุดแล้วเอาหัวไปด้วย ไหนดูสิครับได้แล้วเต่าหัวด้วย
ได้แล้ว
<laughs> เต่าหัวให้มันด้วยลูก เต่าหัวให้มันด้วยลูก เย้ตัวที่2ของเราได้โกโกวานั่นเองนะคะนี่เดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้โอ้ได้2ตัวแล้วนี่เด็กๆเย้
อันนี้ครับหลุมที่3นะครับ
ใช่อันนี้หลุมที่3แล้วไหนน้องพอต้องขุดดีว่าเราจะได้อะไร โอ้ปราสาททรายของเราเมื่อกี้เราได้โกโกวากับหัวหน้าไปแล้ว มาม่าว่านี้เป็นอะไรนะ ดูสิ น้องพอใช้พลังเยอะใช่ไหมทรายมันแน่นไหมครับ แน่นใช่ไหมคุณลึกๆมันอยู่ลึกมากก็ทุก อุ้ยใช้มือขุดเจอเลยเหรอไหนอะ
ใช่
ไหนไหนไหนได้ตัวอะไร
เหมือนผู้คุมเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน
เหมือนผู้คุมเลย
อุ้ยนั่นไงใช่น้องพอดอุ้ยลองเดาซินั่นผู้คุมอะไรผู้คุมอะไรไหนดูซิ อุ้ยเอาไปล้างก่อนไปล้างก่อนหน้ามันมอมแมมมากเลยต้องเอามันไปอาบน้ำก่อนครับผู้คุมสามเหลี่ยมเอาไปล้างน้ำก่อน อาบน้ำให้มันสะอาดสะอาดนะไปเร็ว <laughs> ลงทะเลไปแล้วไม่ใช่แค่ล้าง <laughs> ขอหน่อยครับ นี่ได้ผู้คุมสามเหลี่ยมแสดงว่าหลุมสุดท้ายน้องพอดว่าเราจะเป็นอะไรไหนลองขุดแล้วเราเหลือหลุมสุดท้ายแล้วครับขุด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  โอ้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 เดี๋ยวไม่ใช่เจอปูนะลูก <laughs> ขุดลึกเกินเจอปูเลย
ปูอยู่นู่นครับ
ปูอยู่นู่นเนาะในทะเลมีปูไหมเมื่อกี้หนูไป
มี
มีเหรอ
หนูจับไป
อุ้ย เฮ้ยนั่นไงไหมเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยน้อยนึง ผู้คุมเหมือนกันเลยสามเหลี่ยมใช่ไหม อ่ะเลยเอาขึ้นมาดิ ไหนเอาผู้คุมขึ้นมา โอ้ได้ผู้คุมสามเหลี่ยมเหมือนกันสองคนเลยโอ้โหมอมแมมเชียร์ผู้คุมเดี๋ยวมามาพาไปอาบน้ำเองตัวนี้ เดี๋ยวมามาไปดูด้วยที่ทะเลตอนนี้มีอะไรมั่งสวยไหมนะผู้คุมเดี๋ยวมามาจะพาไปอาบน้ำนะ โอ้น้ำทะเลใสมาก โอ้ เป็นคลื่นๆเลยอ่ะน้ำทะเลใสแจ๋วเลยอ่ะ โอ้นี่อาบน้ำให้ผู้คุมแล้ว โอ้ยน้องพ่อเดี๋ยวเราลงไปดูทะเลกัน ทะเลสวยใสไหมน้ำใสไหมครับว้าว
ของเล่นแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับน้องพอจะไปเอาของเล่นใช่ไหม โอเค
แม่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรออุ้ยน้องพอส นี่มันเป็นหางปลาหรือเปล่า หางอะไรอ่ะ หางปลาทูเหรอเฮ้ยนี่มันหางอุ้ยมีเกล็ดด้วยมีเกล็ดปลาด้วยน้องพอสดูดิ เฮ้ยน้องพอสนั่นคือตัวอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
จริงเหรอเรามาดูเร็วหางอะไรอ่ะไหนมาดูสิ อ้าว นี่มันนางเงือกน้อยนี่นา ทำไมนางเงือกน้อยมันนอนอยู่ตรงนี้น้องพอส ดูสิ นางเงือกน้อยเอาลองปลุกสิลูกนางเงือกน้อย นางเงือกน้อย นางเงือกน้อยคะ นางเงือกน้อยเฮ้ยนางเงือกน้อยทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
เดินขึ้นตาข้างในจะหลุดตาหลับไปเลยค่ะ
โอ้นางเงือกน้อยถูกคลื่นทะเลเนี่ยเหรอคะ โอ้ซัดขึ้นฝั่งมาเลยเหรอคะ โอ้ นางเงือกน้อย
ค่ะที่ช่วยหนู
ไม่เป็นไรเลยค่ะนางเงือกน้อย
นะคะ จะให้ด้วยค่ะ
คืออะไรหรอคะนางเงือกน้อยจะให้หม่าม้ากับน้องพอสเหรอคะ ไหนคืออะไรอะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย อุ้ยนางเงือกน้อยเปลือกหอยเหรอคะน่ารักจังเลยเปิดดูได้ไหมคะได้เหรอคะนางเงือกน้อยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เครื่องประดับของนางเงือกเหรอคะโอ้สวยจังเลยค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะนางเงือกน้อยเดี๋ยวมาม่าจะเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ โอ้ มีสร้อยด้วย แล้วก็มีกิฟต์มีแหวนใช่ไหมคะเนี่ยแหวนรูปอะไรอะโหเมโลดี้ทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะนางเงือกน้อยและนางเงือกน้อยอยากกลับลงทะเลไหมคะหม่าม่ากับน้องพอดจะช่วยโอเคค่ะเดี๋ยวหม่าม่าช่วยนะคะพอดจะช่วยนางเงือกน้อยลงทะเลนะคะไปค่ะนางเงือกน้อยอึ๊บค่ะ อึ๊บค่ะ <laughs> โอเคค่ะนางเงือกน้อยหม่าม่าพานางเงือกน้อยมาที่ทะเลแล้วนะคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะแต่หนูแค่นี้ก็พอค่ะ
โอเคเดี๋ยวนางเงือกน้อยจะว่ายน้ำลงทะเลเองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ
หนูไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะนางเงือกน้อยลงทะเลกลับบ้านดีๆนะคะบ๊ายบาย ตอนเมื่อกี้เราเล่นขุดทรายใช่ไหมครับเจอโกโกวาผู้คุมแล้วก็หัวหน้าใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็มาเจออะไรกัน
นางเงือก
นางเงือกน้อยน่ารักมากเลยนางเงือกน้อยโดนคลื่นทะเลขึ้นมาซัดถล่มซัดขึ้นมาสลบอยู่บนชายฝั่งใช่ไหมครับเราก็ช่วยนางเงือกน้อยให้กลับบ้านได้อย่าง มีความสุขและเงือกน้อยให้ของขวัญเรามาด้วยโหมามาดีใจมากเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราที่ทำวันนี้ก็อย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบาย